ในบทนี้นะครับ มันก็เลยมีคุณสมบัติตัวใหม่งอกขึ้นมา เรียกว่าเป็นพลังงานภายในนะครับ เป็น internal energy นะครับสัญลักษณ์ U นะครับ หน่วยเป็นพลังงานคือกิโลจูลนะครับ พลังงานภายในจำเพาะนะครับ เราจะแทนด้วย U ตัวเล็กนะครับ มันคือพลังงานต่อ1หน่วยมวลนะครับคำว่าจำเพาะคือต่อ1หน่วยมวลนะครับ ถ้าเรากำลังวิเคราะห์พลังงานภายในของของผสมเราก็ใช้แบบ UF เท่ากับ XUFG ได้นะครับ พลังงานเป็นคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติไม่ขึ้นกับตำแหน่งครับเอ้ยโทษไม่ขึ้นกับเส้นทางครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหรือสภาวะเพียงอย่างเดียวนะครับ ค่าพลังงานภายในนะครับ เป็นค่าสัมพัทธ์นะครับ ค่าที่คุณเห็นในตารางเทอร์โมเป็นค่าสัมพัทธ์เทียบกับจุดอ้างอิง ยกตัวอย่างเช่นน้ำนะครับ จุดอ้างอิงจะอยู่ที่จุด01องศา อันนี้ผมก็พูดไปในวันจันทร์วันพุธแล้วนะครับ ว่าให้ลองไปดูว่าเฮ้ย UF ของน้ำเนี่ยนะ มันจะเป็นศูนย์ที่ 0.01 องศาเซลเซียส ก็แปลว่าเขาเอาตรงนั้นเป็นจุดอ้างอิงนะครับ ถ้าเกิด พลังงานในตัวของระบบที่อุณหภูมิความดัน11สูงกว่า น้ำอิ่มตัวที่ 0.01 องศา U ก็จะมีค่าเป็นบวก ถ้าพลังงานของน้ำที่มีสถานะ ความดันอุณหภูมิ อยู่ที่สภาวะความดันอุณหภูมิ11 ซึ่ง มีพลังงานในตัวต่ำกว่าน้ำอิ่มตัวของเหลวอิ่มตัวที่ 0.01 องศา มันก็จะมีค่าเป็นลบอย่างเงี้ยนะครับ สารทำความเย็นเช่นแอมโมเนียก็จะมี UF เป็นศูนย์น่ะที่ลบ40 องศาก็แปลว่าเขาเอาตรงนั้นเป็นจุดอ้างอิง อะไรที่มีพลังงานในตัวมากกว่านั้น ก็จะมีค่าเป็นบวก อะไรที่มีพลังงานในตัวน้อยกว่านั้น ก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเลขในตารางเทอร์โมเป็นเลขที่อ้างอิงเป็นจุดอ้างอิง แล้วจุดนี้สำคัญเพราะว่าตารางเทอร์โมแต่ละเล่มอาจจะใช้จุดอ้างอิงไม่เหมือนกันก็ได้ ความหมายคืออะไร ความหมายคือถ้าคุณเปิดตารางน้ำในตำราเล่มหนึ่ง กับไปเปิดตารางน้ำในตำราอีกเล่มหนึ่งณสภาวะเดียวกันคุณอาจจะเห็นเลขไม่เท่ากันก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณวิเคราะห์โจทย์ทางเทอร์โม หรือว่าไปทำงานในภายภาคหน้าเนี่ย ใช้ตารางของตำราเล่มไหนก็ใช้เล่มนั้นตลอดไปนะครับ ไม่ใช่สภาวะเริ่มต้นกูเปิดตารางของตำราเล่มนี้ สภาวะสุดท้ายกูไปเปิดตารางของตำราอีกเล่มหนึ่ง แล้วตำราอันนั้นสองตำราสองเล่มนั้นเสือกใช้จุดอ้างอิงไม่เหมือนกัน มึงก็คำนวณผิด โอเคไหมครับ โอเคนะ เรื่องนี้สำคัญนะครับ เรื่องนี้สำคัญ วันจันทร์กับวันพุธผมอธิบายว่าจุดอ้างอิงสำคัญยังไง แต่ว่าจริงๆ สิ่งที่เราสนใจความต่างระหว่างสองสภาวะนะ สังเกตดีๆนะ Q ลบ W เท่ากับเดลต้า U เราสนใจผลต่างระหว่างสองสภาวะนะครับ คือเราสนใจเดลต้า U นะ เราสนใจว่า U ณจุดที่2กับ U ณจุดที่1มันต่างกันเท่าไหร่ เราไม่สนใจหรอกว่า U 1มีค่าเท่าไหร่ U 2มีค่าเท่าไหร่ จริง ๆ แล้วสิ่งที่เราสนใจคือเดลต้า U โอเคไหมครับเราสนใจการเปลี่ยนแปลงของพลังงานระหว่างสองสภาวะ ฟังไม่เข้าใจจดไปก่อนนะเพราะว่าผมจะพูดแบบนี้ย้ำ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 จนกระทั่งตอนท้ายๆที่คุณวิเคราะห์โจทย์ไปเยอะๆเยอะๆหรือว่า โลกข้างหน้าเวลาคุณใช้ชีวิตอ่ะคุณจะนึกถึงสิ่งนี้ว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ ความสัมพัทธ์ เข้าใจคำว่าสัมพัทธ์ไหม เข้าใจคำว่าสัมพัทธ์ไหม relative อะคำว่าสัมพัทธ์อะ สัมพัทธ์คือสิ่งหนึ่งเทียบกับอีกสิ่งหนึ่งเนี่ย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นคำว่าจุดอ้างอิงมันสำคัญ นะครับ เข้าใจไหม คุณเดินไปเห็นภาพเขียน ชิ้นหนึ่งภาพเขียนจิตรกรรมชิ้นหนึ่ง คนหนึ่งบอกว่าสวยคนหนึ่งบอกว่าไม่สวยอ่ะ แปลว่าอะไร มันเป็นสิ่งสัมพัทธ์ใช่ไหมขึ้นอยู่กับว่าคนมองเป็นใคร มองเห็นคุณค่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นึกออกไหม คุณเดินผ่านคนคนหนึ่งคุณบอกว่าทำไมคนนี้ผิวดำจังทำไมคนนี้ผิวขาวจัง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความขาวความดำของคุณนี่มัน เทียบกับจุดไหนที่คุณอ้างอิงใช่ป่ะ นึกออกไหมเขาเข้าใจไหมเนี่ย ดีชั่ว สูงเตี้ย นึกออกไหมร้อนเย็นอะไรพวกนี้จริงๆมันเป็นความสัมพัทธ์หมดเลยนะ นึกออกไหมไอ้ที่คุณทดลองตอนเด็กๆอ่ะเอามือจุ่มน้ำอุ่นเสร็จปุ๊บก็มาจุ่มน้ำอุณหภูมิห้องโอ้เย็นจัง เอามือจุ่มลงไปในน้ำแข็งแล้วก็มาจุ่มน้ำอุณหภูมิห้องโอ้ยทำไมมันร้อนจัง นึกออกไหมอันนั้นเขาสอนคุณเรื่องนี้แหละเรื่องความสัมพัทธ์นี่แหละ เรื่องจุดอ้างอิงนี่แหละ โอเคไหม โอเคไหม เนาะก็ ผมเมื่อกี้ผมจะบอกว่าเมื่อวันจันทร์วันพุธผมยกตัวอย่างพลังงานศักย์มันเป็นตัวอย่างของเรื่องสัมพัทธ์กับเรื่องจุดอ้างอิงที่ชัดที่สุด ผมอธิบายว่าถ้าผมเอาพื้นดินเป็นจุดอ้างอิงระดับอ้างอิงผมอยู่ชั้น4คุณอยู่ชั้น7ถ้าแบบนี้ผมจะพูดว่าผมมีพลังงานศักย์4ชั้นใช่ไหมคุณมีพลังงานศักย์7ชั้นใช่ป่ะ แต่ถ้าผมเปลี่ยนจุดอ้างอิงมาเป็นชั้น4กลายเป็นว่าผมมีพลังงานศักย์เป็น0คุณมีพลังงานศักย์เป็น3เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมบอกถ้าคุณใช้ตำราคนละเล่มตัวเลขในตารางเทอร์โมอาจจะไม่เท่ากัน แต่สิ่งที่ตำรา2เล่มนั้นจะเท่ากันก็คือความต่างระหว่างชั้น4กับชั้น7อ่ะ มันคือ3เสมอใช่ป่ะ นึกออกไหม เก็ตมาเนี่ย ผมว่าผมเป็นคนพูดรู้เรื่องนะ แต่คุณก็ต้องช่วยตัวเองหน่อยนะคือแบบทบทวนดูบทเรียนมาล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะแล้วเวลาที่ผมพูดคุณจะแบบรู้สึกว่าโอ้ชัดมาก แล้วเวลาคุณ ย้อนกลับมาดูวิดีโอที่ผมสอนทีหลังแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสอนช้าจังวะ นึกออกไหม เมื่อวานเพิ่งจะนอกเรื่องนะเดี๋ยวผม ก็จะพูดไม่จบ เมื่อวานมีศิษย์เก่าแวะมาหามันมาทำงานแถวนี้มันก็เลยแวะมาคุยกัน มันก็บอกว่าเนี่ยผมยังย้อนกลับมาดู วิดีโอสอนของอาจารย์อยู่เลยนะแต่รู้สึกว่าช้ามากเลยผมโคตรง่วงเลย ผมก็บอกก็แหง่เด็กก็นักเรียนที่เขาวิจารณ์กัน ในข้างนอกเขายังวิจารณ์เลยว่าเวลาดูวิดีโอผมแม่งมึงต้องกด speed 1.5 อะไรเงี้ยไม่งั้นมึงหลับอะไรเงี้ย โอเคไหมคือเล่าให้ฟังว่าวันนี้จะรู้สึกว่าแบบโอ้ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยแต่จริงๆผมพูดช้ามากนะแล้วก็พยายามจะให้คุณเข้าใจ แล้ววันหนึ่งที่คุณกลับมาทบทวนคุณจะรู้สึกว่าเออไอ้นี่แม่งพูดรู้เรื่องว่ะแต่ตอนนั้นกูก็ยังไม่ค่อยมีความรู้กูก็เลยฟังมันไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วหลังๆคุณจะรู้สึกว่าโอ้พูดช้าเหลือเกินไว้ทำไมแบบ อธิบายไม่ทันใจเลยอะไรเงี้ย อันนี้คุณสมบัติตัวแรกนะครับ